ตั้งแต่ทำครีม Hira Blue มาใครที่เป็นแฟนคลับ Hira Blue เนี่ยจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าพูดถึงครีม Hira Blue เนี่ยมันการันตีด้วย ความคุณภาพนะคะเนื่องจากตั้งแต่เราเลือกโรงงานมาแล้วโรงงานเราคือมาตรฐาน Japan Standard ก็คือมาตรฐานญี่ปุ่น ฉะนั้นทุกคนรู้อยู่แล้วชื่อ Hira Blue อ่ะคือดี แต่วันนี้สิ่งที่หอมทำคือ Hira Blue Dark Spot Serum ตัวเนี้ยเรียกสั้นๆ Hira Blue Serum ก็ได้ นี่คือผลงานที่ดีที่สุดที่หอมทำออกมาตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวหอมให้ดูเนื้อก่อนแล้วกัน นี่นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเซรั่ม จะเป็นเหมือนคล้ายๆน้ำเปล่า ใส แต่เราต้องการ texture ที่มันมี moisture เข้าไปด้วย มันจะมีความชุ่มฉ่ำแล้วมันจะมีความหนืดๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าซึมซาบเร็วนะตัวนี้นะ เป็นความภูมิใจของหอมมากตัวนี้นะคะ สิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่เป็นนางเอกหรือตัวเด่นที่เรา ทำให้เราตัดสินใจทำ Hira Blue Serum ตัวนี้ออกมาเนี่ยนะคะ ก็คือส่วนประกอบตัวหนึ่งชื่อว่า Brightenyl เป็นส่วนประกอบใหม่ที่ได้รับรางวัลระดับโลกถึง 2 เวทีเลยนะคะ เพราะว่า Brightenyl เนี่ยให้คุณสมบัติลดในการสร้างเม็ดสีหรือสร้างเมลานีนเนี่ยนะคะ ถึง 60 เท่าดีกว่า kojic acid หลายเท่ามาก หอมเอาตัวนั้นนะใส่ในนี้ค่ะ Hira Blue Dark Spot Serum เพราะหอมต้องการให้ขวดเนี่ยเป็นขวดที่พรีเมียมจริงๆนะคะ ทุกอย่างถูกคิดค้นแล้วสรรสร้างตัวนี้เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจที่อยากให้คุณได้ทดลองใช้จริง